สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LazyBear กันด้วยนะคะ และในคลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม Survival on Raft กันอีกเช่นเคยวู้ฮู้ แน่ห่างหายกันไปนานเลยนะคะสำหรับเกมนี้ใน อี พี นี้นะคะหวายตั้งใจว่าจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจเกาะร้างพร้อมตามล่าหากุญแจกันนะ ส่วนใหญ่เกาะที่หวายทำการสแกนได้นะคะ จะเป็นเกาะขนาดกลางทั้งนั้นเลยนะทุกคนนี่จะให้ดูนี่นะคะโอเคเดี๋ยวเราเตรียมตั๋วก่อนเลย ก่อนที่เราจะทำการสำรวจเกาะนะคะ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมเลยก็คือเสบียงนะ ก่อนออกเดินทางนะคะ เตรียมเสบียงไปให้พร้อมด้วยนะทุกคนนี่ครั้งนี้นะ เตรียมแบบแน่นมาก เมื่อเราเตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะ เราก็พร้อมแล้วสำหรับการออกเดินทางในครั้งนี้ ก่อนที่เราจะทำการใช้เรือนะคะ อย่าลืมทิ้งทุ่นด้วยนะทุกคนนี่ฟึบ จุ้ม โอเคค่ะ จากนั้นนะคะก็ถือตั๋วแล้วก็เดินไปที่เรือได้เลยฟึบโอ้โหทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหแฮะเกาะแห่งนี้ทำไมดูช่างน่ากลัวแล้วก็พิศวงชอบกลนะ โอเค เดี๋ยวเราทำการเดินตะลุยเลยดีกว่า อันนี้สามารถหยิบได้ไหมอะเหมือนจะเก็บได้เลยเนาะอืมเกาะดูน่ากลัวจังเลยอะ <laughs> โอเค อันนี้ต้องลงในน้ำเหรอ โอเค เดี๋ยวเราเดินลงน้ำเลย มาดูกันซิว่าเกาะแห่งนี้นะคะ เขาซ่อนกุญแจไว้ตรงไหนกันบ้างนะ นี่ เอ๊ะตรงนี้มีซากปรักหักพังใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราเดินดูเลย อ่ะ ตรงนี้มีกล่องหยิบได้ด้วย โอเค เราต้องเดินดูตามซอกมุมต่างๆนะทุกคนว่าเขาเนี่ยทำการซ่อนกุญแจไว้ตรงไหนบ้างนะ นี่ เวลาเดินก็อย่าลืมแบบมองซ้ายมองขวาด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะมีเออแบบพวกสัตว์ร้ายนะคะ มากินเราได้นะ ต้องเดินดูดีๆนะ นี่ ดูสิว่าเขาซ่อนกุญแจไว้ตรงไหนบ้างนะ นี่ อันนี้เป็น อืม เป็นอะไรอะ ตึกเหรอ เหมือนเป็นตึกร้างแหละทุกคน เข้าได้ไหมอะ ดูเหมือนจะเข้าได้อะ นี่ไงทางเข้าใช่ไหม นี่ทางเข้า โอเค หืม รกร้างมาก เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอะ บันไดเหรอ เหมือนจะเป็นบันไดนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราดูด้านหลังสิ มีอะไรไหม ไม่มีนะ มันเป็นชั้นวางต่างๆ โอเค เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบน ฮึบ อึบ โอเค อืม มีอะไรให้เก็บไหมนะ เหมือนจะไม่มีนะชั้นนี้ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่มี โอเค เอ่อ ตึกร้างแห่งนี้นะคะ ไม่มีอะไรให้เราเก็บนะ โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นกันก่อนเลย อืม อ่ะ ตรงนี้มีเหมือนจะเป็นแบบ เออ บ้านร้างใช่ไหม อันเนี้ย เราเข้าไปได้ไหมอะ เข้าไม่ได้หรอ อืม ด้านหลังอะ ด้านหลังก็เข้าไม่ได้ใช่ไหม เอ๊ะ อันนี้เขามีลูกศร นี่จะชี้พาเราไปไหนนะ อืม เอ้า เขาบอกว่าประตูนี้ล็อกจะต้องใช้คีย์ในการไขนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการหากุญแจกันเลยดีกว่านะ กุญแจมันอยู่ไหนละทีเนี้ย เอ๊ะ นั่นมันคู่ปรับเก่าของเรานี่ โอ้โห เฮ้ มาอีกแล้วเจ้าตัวนี้ ยิงเลยดีกว่า เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบนะ ฮึบ นี่ ยิง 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 ฮึบ จึ๊บ ตายยัง ฮึบ โอ้ย ไม่โดน เอาหอกจิ้มเลยกัน อึ๊บ โอเค ตายไปที่เรียบร้อย เอ๊ะ มีอีกตัวเหรอเนี่ย เขาน่าจะไม่เห็นเราใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราชำแหละน้องตัวนี้เลย นี่ ครั้งนี้เรามาไม่สูญเปล่านะทุกคน เออ เราได้อะไรมาบ้างเนี่ย มี เอ่อ เนื้อ มีหัวนะคะ แล้วก็มีหนังนะ โอเค ครั้งนี้เราไม่สูญเปล่าจริงๆ ทำการบ้านมาดีนะ โอเค เดี๋ยวเราเดินสำรวจหากุญแจเลยดีกว่านะ ว่ากุญแจเนี่ยอยู่ที่ไหน เอ๊ะ อันนี้เราเข้าไปหรือยังนะ ยังใช่ไหม สวัสดีครับ มีกุญแจให้เก็บไหมเอ่ย ไม่มีแฮะ ในทางเนี้ย ไม่มีนะ อืม กุญแจมันอยู่ที่ไหนกันนะ ฮึบ มีไหมนะ อืม ไม่มีแฮะ กุญแจมันอยู่ไหนนะ เอ๊ะ ตรงนั้นก็มีลูกศรชี้อีกแล้วทุกคน โอเค เราไปดูตรงนั้นก่อน ฮึบ กระโดดเลย หยองหยอง กระโดดเป็นจิงโจ้เลยแฮะ ฮึบ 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 ลูกศรชี้ ลงไปข้างล่างเหรอ ข้างล่างลงไปเป็นอะไรอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ในโน้ตแผ่นนี้นะคะ เขาบอกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งสะดุดเจอเข้ากับคนบ้า ซึ่งคนนี้นะคะ เขาเออมัวแต่พร่ำเพ้อถึงตัวเลขอะไรบางอย่าง ตัวเลขที่เขาพูดถึงนะคะ ก็คือ ศูนย์หกศูนย์เก้า แล้วก็ ศูนย์หก นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เขาก็สลบไปในไม่ช้านะ ถ้าเกิดหวายแปลผิดพลาดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะทุกคน โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ กุญแจ นี่ทุกคนเราเจอกุญแจแล้วนะ เราได้ทั้งกุญแจแล้วก็รหัสในการไขตู้เซฟแล้วนะ โอเค ดูข้างหลังสิ ข้างหลังมีอะไรหรือเปล่านะ อืม ข้างหลังดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตามลูกศรที่เขาชี้ในตอนแรกกันเลยดีกว่านะ อึ๊บ เอ๊ะ อันนี้เรามาเดินดูหรือยังนะ เจอตรงไหนก็แวะหมดเลยอะ <laughs> อันนี้มีอะไรไหมนะ อึ๊บ เอ๊ะ แต่ดูเหมือนจะเข้าได้ใช่ไหม อืม เดี๋ยวหาทางเข้าแป๊บนึง เข้าไม่ได้แน่เลยทุกคน อ๋อ เข้าได้นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูซิว่าเราสามารถไขได้ไหมนะ อุ๊ย อุ๊ย ไขได้แล้วทุกคน ข้างในนี้ อ๋อ ข้างในนี้ก็มีกล่องใช่ไหม ไหนดูกล่องสิ อ่า เดี๋ยวเราลองใส่รหัสที่คนบ้าเขาบอกดูนะคะ รหัสก็คือ ศูนย์ห หกศูนย์เก้าศูนย์หก ปึ๊บ อ้าว ได้ด้วย โอเค เราได้ขนมปังมันฝรั่งนะที่เราชอบกินอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ได้เศษเหล็กแล้วก็แผ่นซีดีนะ โอเค เดี๋ยวเราทำการสำรวจกันต่อเลยดีกว่านะทุกคน นี่ อันนี้มีกล่องขยะเก็บก่อน เป็นเศษผ้า อืม ดูเหมือนจะสำรวจครบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวหวายเดินดูให้แน่ใจก่อนนะว่าหวายเนี่ยสำรวจครบแล้วจริงๆนะ จะได้ไม่พลาดนะ อุ๊ย อันนี้เต็มไปด้วยศพของกวาง คือหวายนั่งอ่านโน้ตอยู่ทุกคน แล้วกวางมันก็วิ่งเข้ามา มาขวิดใหญ่เลย เอ๊ะ เก็บได้ไหมอะ ไม่ได้แฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเอ่อสถานที่แคมปิ้งนะ ของคนที่เคยอยู่ในเกาะนี้นะ ซึ่งตอนนี้เขาไปไหนแล้วอะ <laughs> เขาหายไปแล้ว โอเคค่ะทุกคนดูเหมือนว่าเกาะนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ดูเหมือนว่าเกาะนี้นะคะ จะมีกล่องให้เราเก็บแค่กล่องเดียวเองนะทุกคน โอเค ถ้างั้นเรากลับบ้านกันเลยดีกว่านะอึบกระโดดลงน้ำตุ้ม ฮึบกลับบ้านเลยดีกว่า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันซิว่าการไปสำรวจเกาะในครั้งนี้ของหวายนะคะ ได้อะไรกลับมาบ้างนะ นี่ก็จะมีแผ่นซีดี อ่า แล้วก็มีเป็นหัวน้องหมู น้องกวาง แล้วก็ขนสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นพวกเนื้อ การไปสำรวจเกาะรอบนี้ยังไม่เจอบูปินนะทุกคน จริงๆหวายตั้งใจจะหาบูปินแหละ แต่ว่า <laughs> ยังหาไม่ได้เลยอ่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หวายด้วยนะ และสำหรับคลิปหน้าหวายจะพาไปสำรวจเกาะไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้หวายขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย